ไขข้อสงสัย
ทำไมถึงไม่ให้หนูเปลี่ยนรุ่นน้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบสาม กิโลกรัม
อันแน่เจ้าภาพซีเกมคิดอะไรกันอยู่ PALM Kullaya และน้องเทนนิสมีคำตอบในคลิปนี้ค่ะ
ยืนยันจากปากเลขาธิการสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย ว่าเวียดนามเจ้าภาพซีเกมไม่ได้โกง สาเหตุแท้จริงที่เทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ ลงแข่งขันในรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัม ซึ่งเป็นรุ่นปัจจุบันที่เพิ่งขยับขึ้นมาเล่นและคว้าเหรียญทองในรายการสเปนโอเพ่นเมื่อเดือนเมษายนมาไม่ได้นั้น เพราะในการส่งรายชื่อเข้าร่วมแข่งขันซีเกม สมาคมเทควันโดไทยใส่ชื่อของพาณิภัคไว้ในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมตั้งแต่แรกเพราะมองว่าช่วงตัวยาวและได้เปรียบคู่แข่งในรุ่นนี้มากกว่า และได้วางพลอยลภัสชัยประสิทธิ์ลงแข่งขันในรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัม แต่ปรากฏว่าหลังจาก deadline ในการส่งรายชื่อ พลอยลภัสมีอาการบาดเจ็บ นักกีฬาที่มีอยู่ก็น้ำหนักไม่ถึง ทางสมาคมจึงลองติดต่อไปที่เจ้าภาพเวียดนาม เพื่อสอบถามความเป็นไปได้ดูว่าจะสามารถสลับเอาพาณิภัคที่ยังไม่ได้ลดน้ำหนักขึ้นไปเล่นในรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมแทนได้หรือไม่ แล้วเอานักกีฬาคนอื่นมาเล่นในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมแทน ซึ่งเจ้าภาพเขาก็ปฏิเสธ โดยยึดตามกฎกติกา เพราะในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมถูกวางไว้เป็นพาณิภัคตั้งแต่แรกและไม่มีใครบาดเจ็บ จะไม่สามารถสลับขึ้นไปอีกรุ่นได้ ทางสมาคมต้องเอานักกีฬาคนอื่นมาลงในรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัม ก็คือรุ่นที่มีคนเจ็บและถอนตัวออกไปเท่านั้นพร้อมกับย้ำว่าการจะเปลี่ยนสลับรุ่นได้ต้องเปิดให้ส่งรายชื่อใหม่ทุกชาติ จะทำแค่ไทยชาติเดียวไม่ได้เช่นกัน เมื่อทราบเรื่องทางสมาคมของไทยก็ไม่มีปัญหาและน้อมรับกฎกติกา จึงส่งจุลานันท์ขันติกุลานนท์เจ้าของเหรียญทองซีเกมส์รุ่น สี่สิบหก กิโลกรัม ลงแข่งขันในรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมแทน เท่ากับว่าไม่ใช่แค่พาณิภัคที่ต้องคุมน้ำหนักเท่านั้น จุลานันท์ก็เช่นกัน แต่นักกีฬาของไทยทั้งหมดก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะการกีฬาแห่งประเทศไทยมีนักโภชนาการดูแลพวกเธออยู่สม่ำเสมอ สำหรับพาณิภัคการลดน้ำหนัก สี่ กิโลกรัมภายใน สิบ วันก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะต้องออกกำลังกายซ้อมเช้ากลางวันเย็น เธอบอกเอาอยู่แน่นอน ตอนนี้พาณิภัคลดน้ำหนักลงไป สอง กิโลกรัมแล้ว และมั่นใจด้วยว่าเธอจะทำได้ดี เพราะซีเกมส์คือการแข่งขันที่เปรียบเสมือนครูชั้นยอดในชีวิต เนื่องจากเธอเคยผิดหวังเพราะแพ้เมียนมาเจ้าภาพมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบสาม รอบนี้เธอบอกพร้อมใส่ไม่ยั้ง และฝากให้คนไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้ทัพเทควันโดไทยทั้งในประเภทต่อสู้และร่ายรำในซีเกมส์ครั้งนี้ด้วย